สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิง Pimmad Kanthatip อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/7เลขที่ 30 หนูทำโครงงานเจลล้างมืออัญชันค่ะ จากครั้งที่แล้วได้นำเสนอข้อมูลของโครงงานเจลล้างมืออัญชัน ครั้งนี้หนูจะมานำเสนอวิธีการผลิตของโครงงานเจลล้างมืออัญชันค่ะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะ หลังจากการเตรียมอุปกรณ์ก็คือเตรียมน้ำค่ะ แล้วนำดอกอัญชันเทลงไปนะคะ เพื่อเอามาล้างน้ำสะอาด 2 น้ำนะคะ ระมัดระวังในการล้างนะคะ เพราะว่าอาจทำให้สรรพคุณหรือว่าสีของดอกอัญชันจางลงได้ค่ะ หากล้างนาน จากนั้นนะคะก็จะทำการเทน้ำที่ล้างดอกอัญชันไว้ทิ้งนะคะ ก็จะทำการตวงน้ำเปล่า 100 ml แล้วเทลงไปในชามค่ะ จากนั้นนำดอกอัญชัน 20 ดอกใส่ลงไปนะคะ แล้วทำการบดเพื่อนำสีและน้ำของดอกอัญชันออกมาผสมกับน้ำเปล่าที่เราเตรียมไว้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำดอกอัญชันกับน้ำมากรองโดยใช้กระชอนค่ะ ตวงน้ำดอกอัญชัน 25 ml แล้วเทลงไปในชามผสมค่ะ จากนั้นนะคะนำกลีเซอรีนมาตวง 25 ml ค่ะ จากนั้นนำกลีเซอรีนเทลงไปในชามผสมค่ะ หลังจากเทกลีเซอรีนเสร็จแล้วนะคะนำเอทิลแอลกอฮอล์มาตวง 140 ml ค่ะ จากนั้นเทเอทิลแอลกอฮอล์ลงไปผสมกับส่วนผสมอื่นๆค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ จากนั้นนำส่วนผสมที่เข้ากันแล้วมาเทในเหยือกเพื่อนำไปบรรจุใส่ขวดค่ะ การทำ1ครั้งนะคะจะได้ทั้งหมด 200 ml สามารถบรรจุได้ครั้งละ 2 ขวดค่ะ ขวดละ 100 ml นะคะ
เป็นเจลล้างมือเมื่อบรรจุใส่ขวดเสร็จแล้วค่ะ จากนั้นนะคะเราจะนำสติกเกอร์ของโครงงานมาแปะค่ะ เพื่อระบุว่าเป็นเจลล้างมือค่ะ
นี่นะคะก็จะเป็นเจลล้างมือเมื่อแปะสติกเกอร์แล้วก็บรรจุใส่ขวดเสร็จแล้วนะคะ
และนี่นะคะก็จะเป็นโครงร่างโครงงานพร้อมผลิตภัณฑ์ชิ้นงานของโครงงานเจลล้างมืออัญชันค่ะ
นี่จะเป็นโครงร่างโครงงานค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นชิ้นงานของโครงงานเจลล้างมืออัญชันค่ะ
โครงงานเจลล้างมืออัญชันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ